ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับเอานี้ผมเปิดพระของ FC ต่อจากเมื่อวานนะครับที่คงค้างนะ กล่องที่จะเปิดต่อไปเนี่ยเป็นของ FC สมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการคือกล่องนี้ครับกล่องนี้ นะครับ ส่งรูปมาประจำครับส่งรูปมาตลอดนะแต่ว่า องค์นี้ไม่แน่ใจครับว่าใช่ที่ขอดูหรือเปล่านะครับ สำหรับ FC ที่ส่งรูปพระมานะครับหลักๆแล้วคือเป็นสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จหรือเป็นพระปิตา สายเกจิต่างๆก็ได้นะครับ ที่ นิยมเล่นหากัน นะครับ แต่หลักๆแล้วคือสมเด็จครับสมเด็จก็นี่ครับตามนี้เลยนะครับวัดอินผมก็เช่าหานะ ผมไม่ดูก่อนนะครับวัดอินผมก็เช่าหานะครับ ถึงยุคไม่ถึงยุคนะ แล้วก็ วัดเกตเนี่ยรับอยู่แล้วครับวัดเกตองค์ที่โชว์เนี่ยคือไม่ถึงยุคนะแต่ว่าเป็นพระที่ ค่อนข้างนิยมเล่นหานะครับสร้างเขื่อนนะแล้วก็ ทางแดนใต้ก็มีนะครับ หลวงปู่จันทร์นะ นี่ครับหลวงปู่จันทร์ ลองดูครับโอ้โห ต้องบอกว่า สายเหนียวนะครับสายเหนียว นี่ครับ หลวงปู่จันทร์นะครับสมเด็จนะอันนี้ตระกูลสมเด็จนะครับที่ผมเช่าหาแล้วก็เพชรบุรีนะครับเขาตะเข้า แบบนี้ครับโอ้โหหาไปเถอะครับ ห <laughs> ายากมากแล้วก็โอ้ขาดไม่ได้เลยคือหลวงพ่อกลวยนะครับ สมเด็จ วัดสามกอนั้นคือ ผม ได้มานั้นคือเหมือนด้วยความบังเอิญด้วยครับ สมเด็จวัดสามกอ ปี06นะครับก็มีมวลสารของบางขุนพรหมด้วย เดี๋ยวดู ของ FC สมุทรปราการก่อนนะครับ น่าจะไม่กี่องค์นะน่าจะไม่กี่องค์ เราดูก่อนนะครับ ถ้าใครอยากดูที่ ห้อยคออยู่นะครับ ถ้าใครอยากดูที่ห้อยคออยู่ ก็ ส่วนใหญ่ผมก็ลงแล้วครับผมก็ลงไว้แล้ว อ๋อ หน้าปกนะครับเป็นหน้าปก เดี๋ยวผมขอดูเนื้อก่อนครับขอดูเนื้อก่อน พอดีเห็นในรูปมาเนี่ยเนื้อแบบโอ้โห แบบช้ำช้ำซึ้งนะเดี๋ยวผมขอแกะดูนิดนึงครับ FC สมุทรปราการนะครับ โอ้น่าจะออกไม่ได้ครับน่าจะต้องง้าง เพราะว่าล็อกบนล็อกล่าง <laughs> อันนี้ล็อกตัวนี้ด้วยนะครับปกติแล้วจะให้ตัวแล้วก็สามารถถอดออกง่ายนะ แต่ทีนี้เหมือนด้านบนเนี่ย เหมือนล็อกอยู่นะผมขอปลดตะขอนิดนึงครับ เดี๋ยวนี้ผมเปิดอาจจะดูองค์ที่เมื่อวานต้องขอโทษ FC ด้วยเพราะว่า ไม่ได้ลงประมูลพระนะครับแจ้งท้ายคลิปว่าจะประมูลพระนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงประมูลนะครับ อ๋อ เหมือน ล็อกซ้อนล็อก โอ้ ยากเลยทีนี้ ต้องหมุนอันนี้ออกอย่างเดียวครับ ง้างตัวนี้ออกอย่างเดียวนะครับอันนี้ขอ อนุญาต FC นะครับ อันนี้อาจจะง่ายกว่านะครับแต่ว่า บิดบ่อยๆก็ไม่สวยนะครับบิดบ่อยๆไม่สวย โอเค เอานักปกองค์นี้คือผมบูชาไว้นะครับผมบูชาไว้นะ เจ้าของพระยังไงติดต่อกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะไม่ได้สูงมากนะราคาอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าเป็นพระที่โอเคนะครับ ถือว่าพระประจำวัน จะบอกว่าพระประจำวันพฤหัสนะครับ โอเคเนาะอันนี้คือคล้ายๆกับเป็นเกิดพอดีลูกสาวนะลูกสาวเหมือนเกิดปีงูนะครับก็ จะเก็บไว้เหมือน สะสมไว้แต่ว่า ขอให้เป็นแบบเนื้อลึกๆอย่างนี้ผมก็ เช่าหาได้ครับ องค์นี้นะครับ หน้าปกนะครับอันนี้หน้าปก5นะครับ ด้านข้าง2ด้านบน1นะครับ เป็นเนื้อดิน เนื้อดินเผา นะครับ โอเคนะองค์นี้นะครับ FC สมุทรปราการ ผมแจ้งไปครับโอเคนะ อันนี้คือ นี่คือสำหรับ คล้ายๆกับว่า อยู่ที่มุมมองครับอยู่ที่มุมมอง โอเคนะครับ เอาไปต่อครับเดี๋ยวนี้ผมขอเก็บก่อนแล้วจะได้ไปเปิดกล่อง ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น จากที่ไหนครับนี่มาจาก เมืองเลยนะครับกล่องนี้นะ กล่องนี้นะครับมาจากเมืองเลย แล้วก็เดี๋ยวผมขอสรุปดูกล่องนิดนึงครับ กล่องนี้ นครปฐมนะกล่องนี้นครปฐมนะครับคุ้นๆนะ อันนี้ให้เจ้าของ กล่องดูก่อนครับ แล้วก็ขอนแก่นนะขอนแก่นคุ้นๆไหมครับส่งประจำนะครับส่งประจำอยู่แล้ว ขอนแก่นนะครับ กล่องนี้เหมือนจะเห็นไหมเห็นใช้กล่องเก่าส่งมานะครับ ใช้กล่องเก่าส่งมา นครพนมนะครับนครพนมเดี๋ยวได้ดูต่อไปนะครับ สมุทรปราการอีกท่านหนึ่งนะสมุทรปราการกล่องนี้ นะครับกล่องนี้นะสมุทรปราการ แล้วก็ อันนี้มาจากขอนแก่นอีกกล่องหนึ่งครับอันนี้ขอนแก่นอีกกล่องหนึ่งนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมดูที่ว่าเมื่อกี้นี้ก่อนนะครับผมดูที่เมื่อกี้นี้ก่อน จาก เมืองเลยนะเมืองเลยน่าจะมา หลายวันแล้วนะครับ จริงๆหลักๆแล้วผม ตามหาสมเด็จ นะครับสมเด็จ เอาแบบพิมพ์แบบไม่ต้องสวยนะ <laughs> แต่เนื้อนี่แบบ เห็นนี่ต้อง ร้องแบบ หาไม่เคยมีอ่ะประมาณนั้นนะครับ ก็แพ็คอันนี้ผมเปิดดูเนี่ยเพื่อให้ดูวิธีการแพ็คของ FC แต่ละท่านด้วยครับผมก็จะได้แนะนำ FC ที่ส่งสมเด็จมาครับพอดีบางองค์นะผมต้องใช้คำว่าบางองค์เนี่ย เป็นพระแท้ต่างวัดนะครับมาแล้วชำรุดก็เสียดายนะ คือท่านก็ผ่านการ พิธีปลุกเสกมาแล้วนะครับ โอเคครับนี่เห็นไหมแพ็คมาแบบนี้ค่อนข้างจะดีมากครับ ผมเรียงอย่างนี้ครับตามหาสมเด็จนะผมตามหาพระสมเด็จเพิ่มเติมนะครับ ไปตรง แบบอย่างที่ผมเรียงไว้ด้านบนก็ยิ่งดีครับ โอ้ องค์แรกนะเปิดมาคือถ้าคนเคยเห็นพระสมเด็จหรือว่าดูพระสมเด็จศึกษาพระสมเด็จกับผมมา ในระยะ หนึ่งนะครับก็จะพอมองออกครับว่าถ้าเจอแบบนี้ วาง <laughs> เจอแบบนี้วางก่อนวางก่อนไปต่อไปหาองค์ใหม่ครับ ไปหาองค์ใหม่ อ่ะ นี่มาถ้าสมมติว่าเราเจอเนื้อหาแบบนี้นะครับ องค์นี้ถ่ายรูปมาผิวนี่นวลช้ำเลยนะครับนวลซึ้งคล้ายๆกับ จะบอกว่า เนื้อนมข้นนะ <laughs> เนื้อนมข้นบางคนก็ พูดเรียกเปรียบเทียบไปนะครับองค์นี้ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะครับ ตัวผมนะมุมมองของผมนะครับยังไม่ชอบ ยังไม่ชอบนะครับ องค์นี้ก็ดูง่ายเลยนะครับวางได้เลยนะครับวางได้เลย ผมเร็วไปไหมครับนี่ นี่ครับดูผิวดูเนื้อครับ เอา <laughs> สมเด็จตาแผ่นดินมาเทียบหน่อยนึงไปไม่ถูกเลยนะเนี่ยเห็นไหม สมเด็จตาแผ่นดิน เนื้อดูดิ ไปไม่ถูกเลยนะถ้าได้มาเห็นสมเด็จที่ว่ายังไม่ใช่ในถึงยุคสมเด็จด้วยซ้ำนะครับ โอ้นี้ดูง่ายครับ ดูง่ายนะอันนี้เป็นเขาเหมือน ทำมาคล้ายๆพิมพ์ยุคต้นนะครับแต่เนื้อ ยังไม่ชอบนะครับ ทันเนาะเจ้าของพระนะครับตามทันนะครับ โอเค วางครับวางไปไม่ได้มีองค์นี้ครับองค์นี้ที่เจ้าของพระถ่ายรูปมาแล้ว ดูเนื้อแบบเฮ้ยแต่ว่าพอมาดูองค์จริงแล้ว ไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอเคครับส่งกลับนะครับ5องค์นะครับมา5องค์ FC จากเมืองเลยนะครับผมส่งกลับนะครับ หาพระประมูลต่อนะครับ หาองค์ต่อไปนะครับ อันนี้ของ เดี๋ยว ดูคนที่มาก่อนนะผมเอา ดูคนที่มาก่อนครับ FC น่าจะคนนี้มาก่อน โอเค ดู FC ของที่ไหนครับนี่ สมุทรปราการอีกท่านหนึ่ง นะครับสมุทรปราการอีกท่านหนึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่เจอวันนี้เอาตาแผ่นดินประมูลครับ ถ้าไม่เจอนี่ต้องเอาตาแผ่นดินประมูลแล้ว สมเด็จล้วนๆครับ FC สมุทรปราการ ผมได้พระจากท่านนี้ก็ หลายองค์อยู่นะครับ ต่างวัด นะครับต่างวัด เอาวางก่อนครับองค์แรกนะครับเส้นได้นะครับ องค์ที่2หยิบมาเนี่ยคือไม่ใช่ครับเนื้อแบบนี้คือ ผมไม่ได้สะสมนะครับ ก็ผิดเนื้อนะครับพระผิดเนื้อ ผิดเนื้อจากของวัดระฆังบางหนุนพรมแล้วก็วัดเกตนะครับพระผิดเนื้อนะครับ แบบนี้เช่นกันครับแบบนี้ก็ ต่างที่นะครับต่างที่ออกที่อื่นนะพระออกที่อื่นแต่ว่าเป็นเนื้อแท้ แต่คนละคือต้องบอกก่อนว่าคนละเนื้อกับสายสมเด็จโตนะครับ แบบนี้ไม่เก่านะพี่ เนี่ยแบบนี้นะดูดีๆครับดูดีๆ มีคนที่ดูสมเด็จจากผมแล้วเช่าหาแบบว่า เป็นพระที่อยู่ในช่วงของ หลวงปู่นาค แล้วก็หม่อมราชวงศ์พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ ได้หลายคนนะ ได้หลายคนครับ แต่ผมก็จะดูให้ก่อนครับว่าพิมพ์ไหนทรงไหนนะครับที่ไปต่อ ได้นะครับแบบนี้แบบนี้วางเลยครับ แบบนี้นะ เป็นพระใหม่ต่างวัดนะเป็นพระแบบต้องบอกก่อนว่าคล้ายๆกับ องค์นี้นะครับคล้ายๆ พระป่าประมาณนั้นนะครับ อันนี้ดูพิมพ์ทรงก็หลวงพ่อแพรนะครับนี่หลวงพ่อแพร แพร 4,000 โอ้โหต้องบอกก่อนว่าแพร 4,000 นี่คือ เยอะมากเยอะมาก เยอะในความหมายคือยังไงล่ะ ลองดูครับลองดูในกลุ่ม เล่นหากันอยู่ครับหลวงพ่อแพร หลักโก้พิมพ์1พิมพ์2นี่โอ้โหไป ไกลมากแล้วครับ อันนี้ขอบล่างฟันหนูพอเห็นพิมพ์ทรงถ้าเรารู้ว่าพิมพ์อะไรเนี่ย เราจะตามทันได้นะพลิกมาคือมีขอบล่างอยู่ตรงนี้แต่เนื้อ ไม่เก่า นะครับเนื้อยังไม่ชอบ ไปต่อนะครับ องค์นี้ฐานแซม ลงรักด้วยนะครับขอดูฐานแซม <laughs> ขอดูฐานแซม เนี่ยพอเห็นเนื้อหาแบบ ที่เหมือนตัวเองเนี่ย เคยเช่าแล้วก็เคยได้แล้วก็เคยเก็บสะสมอยู่เนี่ย คือเหมือนจะบอกว่าไงนะ เหมือนดูแบบแป๊บเดียวนะครับดูแป๊บเดียวดูไม่นานด้วย นะครับฐานแซมองค์นี้นะครับขอดูเนื้อนะครับ FC จากสมุทรปราการนะ องค์แรกนะครับ องค์แรกที่ ขอบูชานะครับ องค์แรกคือฐานแซมนะครับ ฐานแซม เป็นพระลงรักนะครับ อันนี้เป็นลงรักปิดทองนะครับ ลงรักปิดทอง องค์แรกนะ องค์แรกที่ขอบูชานะครับ รักนี้แห้งติดแบบว่าแห้งแบบว่าแห้งแบบจะบอกว่า ลองสังเกตดูนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่ แล้วผมให้ดูเนื้อ ดูเนื้อครับ ดูโซนเนื้อ ดูโซนเนื้อนะครับ คือพระขององค์ท่านอยู่ใน รักนะครับ รักในคุมอยู่อีกทีหนึ่งมีบางจุดที่หลุดลอกออกไปนะครับ โอเคครับ ฐานแซมองค์นี้นะ ขอบูชานะครับ นี่ผมองค์แรกที่ได้บูชา ไปต่อนะครับ ไปต่อ เดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ FC สมุทรปราการ แบบนี้ต่างวัดครับ แบบนี้ยังไม่ได้เช่าหานะ ผมให้ดูสององค์นี้นี่สภาพนะครับ นี่สภาพเนื้อจะต่างกันนะ นี่ครับ เห็นไหม เนื้อองค์นี้จะออกแบบเหลือง ช้ำๆ องค์นี้จะเหลืองใส โอเค สององค์ที่มาให้เทียบกันด้วยนะครับ องค์นี้ก็แท้ต่างวัดนะ แต่ว่าไปไม่ได้นะครับ องค์นี้ไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระแท้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื้อยังไม่ใช่แบบที่เล่น คือเป็นพระต่างวัดนะครับ พระต่างวัดก็เยอะครับ เป็นเนื้อแท้แต่ คือต้องบอกก่อนว่า อ๋อ องค์นี้ที่ผม เหมือนถ่ายรูปมาตอนแรกผมขอดูด้านหลังด้านข้างนะครับ แต่ว่าพอมาแล้วคือเนื้อคนละอย่างนะครับ เนื้อคนละอย่างกับที่ผมสะสมอยู่นะครับ อันนี้ผมส่งกลับนะ แบบนี้ผม มีอยู่นะครับ มีเป็นองค์ครูที่ว่า แบบไม่ได้เช่าหาอยู่นะครับ องค์นี้ก็ ดูเนื้อก็ดูง่ายครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ โอ้ถ้าเทียบกันนี่ก็ต่างครับอันนี้ฐานคู่นะอันนี้ฐานคู่อันนี้ฐานแซม ลงรักปิดทอง องค์นี้นะครับ นี่ ลองดูครับลองดู แบบนี้เผื่อเจอครับเผื่อเจอ องค์นี้ครับอันนี้ก็คือเป็นทรงพระประธานนะที่มี คล้ายๆคล้ายๆองค์นี้นะครับคล้ายๆองค์นี้แหละ เนี่ยคือจะมีเส้นพระทิพย์นะเห็นมองเห็นนี่จะมีเส้นพระทิพย์วิ่งแต่ผิวเนื้อคนละอย่างนะครับอันนี้ดูเก่ามากนะเห็นไหม องค์นี้ดูเก่ามาก อีกที่หนึ่งคือ อาจจะบอกว่ากุขุนอินประมูลนะครับแต่ว่าโซนเนื้อจะไม่ใช่แบบนี้ เห็นไหมเห็นพระสององค์นี้ไหม องค์นี้เห็นไหมวัดระฆังเห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะ พระเก่าธรรมชาติ กับพระเก่าธรรม เก่าธรรมชาติไม่ใช่ว่าจะแบบโอ้โหเละตุ้มเป๊ะ เนื้อแบบ พุนเน่าแล้วแต่การ ขึ้นคอนะครับเหงื่อใครเข้าองค์นี้คือ โอ้ บอกได้คำเดียวว่า สวยนะครับ สวยคลาสสิกโอเค ได้เช่าหาหนึ่งองค์ครับ นี่ ฐาน แซม โอเคครับหนึ่งองค์ อ๋อยังไม่หมดครับ <laughs> มีองค์เล็กอยู่สององค์ นะครับมีองค์เล็กอยู่สององค์ ยังไม่ได้เช่านะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เช่าครับอันนี้ยังไม่ได้เช่าครับ เนื้อยังไม่ใช่ครับ โอ้ย ฐานแซมหนึ่งองค์ลงรักปิดทอง FC ดูก่อนที่จะปิดคลิปครับดูก่อนที่จะปิดคลิป ทองไม่ใช่แบบในยุคสมเด็จนะผมแจ้งก่อนครับ เพราะว่าการปิดทองเนี่ยเหมือนเป็นทองที่ไปทำบุญ เหมือนเจ้าของพระเนี่ย ใส่ขึ้นคอประจำอยู่แล้ว แล้วไปทำบุญนะลงรักปิดทองเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเอาทองคำเปลวที่ นะครับที่ไป ทำบุญอาจจะเป็นของ ทำบุญตามวัดต่างๆหรืออาจจะเป็นวัดระฆังก็ได้นะครับ ติดไปที่องค์สมเด็จโตหนึ่งแล้วก็มาติดที่ สมเด็จที่ตัวเอง คล้องอยู่ใส่อยู่เนี่ย ผมอยากให้ดูผิวลัก ผมอยากให้ดูผิวลัก เนี่ยครับ นี่แต่ทองนี่เห็นไหมครับทองวิ่งเป็นเส้นขึ้นไปตรงเข่าเนี่ยคือ ปิดทีหลังแน่นอนครับปิดทีหลังแน่นอน แต่เนื้อนี่คือ เนื้อของท่านจะออก เหลืองอมน้ำตาลนะครับเหลืองอมน้ำตาล นี่นะครับ ผมให้ดูช้าๆนะครับผมไปช้าๆนะ อันนี้ทั้งด้านข้างนะวนรอบเลยครับวนรอบเลย นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัดเฉียงไปด้านหลัง องค์นี้นะด้านข้างตัดเฉียงไปด้านหลัง นี่นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ส่งพระมานะครับขอบคุณ FC ที่ส่งพระมา ทั้งที่ไม่ได้ขอดูแล้วก็ขอดูนะครับ ครับหลังก็สวยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ